ええ、構わないわ。
กระบะน่ะใช้น้ำเก่งที่สุด แต่เราเก่งกว่าในการใช้น้ำกับเครื่องมือ โฟมชั่วคราวระเบิดฟองมังกร
なめないでよね。なめないでよね。なめないでよね。これでいいのね。
ไม่มีอะไรเจ๋งไปกว่าการฝึกซ้อมที่บินอยู่บนท้องฟ้า คุณเห็นกับฉันไหม แล้วมาดูผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของฉัน เครื่องต่อสู้บินแสงไฟไฟ
やったわね。やったわね。ええ、構わないわ。
เครื่องมือนับไม่ถ้วนถูกซ่อนที่นี่ในเกนโซเคียว และฉันตกแต่งใหม่และนำกลับมาใช้ใหม่ทั้งหมดนี่ นั่นคือการท่องที่แท้จริงของกระบะ Super Scope 3D
なめないでよね。なめないでよね。